เช้านี้ก็มีพระคำของพระเจ้าในตอนหนึ่งอยากจะมาหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับ เป็นพระคำที่เรียกว่าเราคุ้นเคยและเคยชินอยู่แล้ว แล้วก็หลายคนก็ท่องจำได้ หลายคนก็เป็นพระคำประจำตัวเราประจำชีวิตของเราหรือว่าเป็นช่วงเป็นพระคำที่ มักจะหนุนใจเราเสมอในหลายๆเหตุการณ์ที่เราอาจจะพบเจอในชีวิตเลยนะครับ อยู่ในมัทธิวนะบทที่6 25ถึง34มัทธิวบทที่6นะครับ25ถึง34จะอ่านเพียงแค่บางข้อนะครับ บอกว่าเหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าอย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่ม และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะเอาอะไรนุ่งห่ม ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารมิใช่หรือ และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มมิใช่หรือ ในข้อ 33 บอกว่า แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เอง ในแต่ละวันก็มีความทุกข์พออยู่แล้วนะครับ เช้านี้พี่น้องมีเรื่องอะไรที่กำลังกังวลอยู่ไหมครับ หลายคนก็อาจจะกังวลกับอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปเตรียมอาหารเช้ายังไงนะ หลายคนก็มีความกังวลกับการที่เราต้องไปทำงานวันนี้ใช่ไหมครับ มีความกังวลกับค่าเทอมของลูกในเทอมหน้า กังวลกับเกรดของลูกที่ออกมา กลุ่มเซลล์ของเราในเย็นนี้หรือว่าในสัปดาห์นี้ เงินที่จะไปค่าย ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน สุขภาพของเรา หรือว่า กังวลกับรถ คันใหม่ของเราที่เราจองไปแล้ว ซื้อไปแล้ว หรือว่ากำลังผ่อนอยู่อะไรเงี้ยครับ พี่น้องครับ เรามีหลายสิ่งที่จะต้องต่อสู้ในขณะที่เรากำลังเติบโตในฝ่ายวิญญาณ แต่เพราะสิ่งนี้บางเรื่องก็ถูกทำให้เป็นเรื่องปกติของผู้คนที่อยู่รอบข้างเรา เราเลยมองมันว่ามันเป็นปัญหาของความไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมี เรากังวลกับเรื่องชีวิตตลอดเวลาใช่ไหมครับ เรามีความรู้สึกไม่ขอบคุณมากพอ ความคิดเหล่านี้นะครับพี่น้องอาจจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าในระยะยาวก็อาจจะเป็นไปได้ มันเช่นเดียวกับความขัดแย้งหากไม่ถูกแก้ไข ก็จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยหรือว่าความผูกพันหรือว่าปฏิสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยมีรากขมขื่นมากขึ้นเรื่อยๆ และพี่น้องครับ การไม่รับรู้ถึงปัญหาเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ย จะทำให้เราได้ยินเสียงได้ยินพระคำของพระเจ้า แล้วก็มีชีวิตที่มีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเนี่ยได้ยากยิ่งขึ้น บางครั้งเราต่อสู้ เราพยายามที่จะวางใจในพระเจ้า แต่มันก็ดูเหมือนอยู่กับที่ มันไม่สามารถจะเคลื่อนต่อเราไปได้ และหนำซ้ำปัญหาเหล่านี้ก็ยังคอยที่จะฉุดรั้งตัวเราไว้ เรามาดูด้วยกันครับว่ามี3ปัญหาด้วยกัน ที่ทำให้หัวใจเราต้องยอมจำนนต่อพระเจ้า 3ปัญหาที่ทำให้หัวใจของเราต้องยอมจำนนต่อพระเจ้า ปัญหาที่1ก็คือ ปัญหาวัตถุนิยมและความไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมี ปัญหาวัตถุนิยมและก็ความไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมี พี่น้องเล่น YouTube เล่น Facebook หรือว่าเล่นแอปอื่นๆอยู่ แล้วอยู่ๆก็มีโฆษณาเด้งขึ้นมา มี pop-up เด้งขึ้นมา ถึงโฆษณาออนไลน์ต่างๆ บางคนเราไม่ได้ใช้ YouTube Premium ก็อาจจะมีโฆษณาคั่นในระหว่างที่เรากำลังดูคลิปหรือว่ากำลังฟังเพลงนมัสการพระเจ้า เรากำลังเล่น Facebook อยู่ อยู่ๆก็มีฟีดหรือว่ามีโฆษณาของ หลายๆเจ้าที่เขาใช้เงินซื้อโฆษณา มันก็เด้งขึ้นมาบนหน้าเฟซของเราใช่ไหมครับ แม้ว่าพี่น้องอาจจะไม่เคยอยากจะได้รองเท้าคู่ใหม่เลย เสื้อตัวใหม่เลย กระเป๋าสะพายหรือว่าเก้าอี้นั่งพื้นเลย แต่ว่า พอมันเด้งขึ้นมาเนี่ยพี่น้องก็ดันกดซื้อ เพราะว่าเห็นราคาและก็ส่วนลดของมัน พอเรารู้ตัวอีกทีเนี่ยเราก็ใช้เวลาไป 2-3 ชั่วโมง เพื่อจะเลื่อนดูสินค้าเหล่านี้ ผ่านแอปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปส้ม แอปชมพู แอปดำก็ตาม หรือว่าแอปอื่นๆที่เรามี พี่น้องแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดที่เราอยากจะซื้อของ ในราคาที่เราจ่ายไหวและเรามีความสุขกับมัน แต่หลายครั้งอะไรก็ตามที่เริ่มจากความพึงพอใจของเราที่ช่วยให้เราลืมความน่าเบื่อในแต่ละวันได้เนี่ย มักจะโจมตีเราโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่าเราอยู่ในโลกที่มีการล่อลวงโดยการขายของและเสนอสิ่งที่เรามีความต้องการ เรามีความปรารถนา ยิ่งเราเห็นมันมากขึ้น เราก็จะเกิดกิเลส เกิดความอยากได้มากขึ้น ยิ่งเราซื้อมากขึ้น ก็ยิ่งอยากได้ของอื่นเพิ่มมากขึ้นไปอีก พี่น้องครับ ในแอปของเราในตะกร้าในแอปของเรามีของกี่อย่างอยู่ในนั้นในเช้านี้ หลังจากนี้เราลองเลื่อนไปดูสิครับว่ามันมีกี่อย่างที่เราเอฟไว้ในตะกร้า ของเหล่านี้อาจจะกลายเป็นความสุขของเรา เราต้องเริ่มรู้ตัวนะว่า ถ้าเราสนใจสิ่งนี้มากขึ้น เราต้องการสิ่งของเหล่านี้มากขึ้น แสดงว่า ใจของเราเริ่มออกนอกเส้นทางของพระเจ้าไปแล้ว ในพระธรรม1ทิโมธีในบทที่6ข้อ 6-8 ได้หนุนใจเราเพื่อให้เราได้จัดการกับความต้องการในเรื่องเหล่านี้ว่า อันที่จริงการได้อยู่ในทางของพระเจ้าพร้อมกับการมีความพึงพอใจก็เป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวงแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรมาในโลกเช่นใด เราก็เอาอะไรออกไปจากโลกไม่ได้เช่นกัน ถ้ามีอาหารและเสื้อผ้าเราก็ควรพอใจในสิ่งเหล่านั้น พี่น้อง ในท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เราไล่ล่าไล่ตามหา มาเพื่อจะให้มันสมกับความปรารถนาของเรามันจะค่อยๆเลือนลางและจางหายไป รวมถึงความสุขชั่วคราวที่เรามีและก็ครอบครองสิ่งเหล่านั้นด้วย พี่น้องแทนที่เราจะจดจ่อแล้วก็ผูกกับสิ่งเหล่านั้นที่เป็นสิ่งชั่วคราว เราสามารถแสวงพระเจ้าแล้วก็วางใจในพระองค์ ว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นต่อเราไว้เสมอ ให้เราอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า แล้วเรียนรู้ที่จะมีความสุข ความพอใจที่แท้จริง และยั่งยืนที่มาจากพระเจ้าของเราเห็นไหมครับ อันนี้คือวัตถุสิ่งของมีได้ไม่ใช่ความบาปแต่อย่าให้ใจอย่าให้ความจดจ่ออย่าให้ความคิดของเราทั้งหมดไปอยู่ที่สิ่งนั้น แต่ให้เรารู้สึกว่า แม้สิ่งที่เรามีอาจจะไม่ได้ perfect ไม่ได้สมบูรณ์ไม่ได้ครบถ้วนบริบูรณ์แต่ว่าเรามีสามารถจะมีความสุขได้สามารถจะมีความพึงพอใจได้เพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งนั้นมาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าอวยพรเราและสิ่งที่เรามีเรามีเพื่อรับใช้แล้วก็ถวายพระเกียรติแก่พระเจ้าอันนี้คือสิ่งที่หนึ่งวัตถุนิยม ปัญหาที่สองก็คือ ปัญหาของความกังวลตลอดเวลา ปัญหาความกังวลตลอดเวลา พี่น้องครับ ความกังวลเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราไปซะแล้ว บางครั้งเราก็จะถามตัวเองนะครับว่าทำไมเราต้องกังวลขนาดนั้นด้วยล่ะ เป็นเพราะว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นดูเหมือนจะอยู่เหนือการ ควบคุมของเรา หนำซ้ำ โลกนี้คนรอบข้างยังคอยบอกตัวเราเองเสมอว่ายังย้ำเตือนเราว่าเราต้องใช้ชีวิตให้ดีขึ้นเราต้องประสบความสำเร็จใช่ไหมครับจึงทำให้เราต้องยิ่งไขว่คว้ามุ่งไปข้างหน้ามากขึ้น เรากังวลเพราะเรามีความเชื่อ น้อยเกินไปในความดีงามของพระเจ้า เรานิยามขึ้นเองจากสถานการณ์ของเราว่าเอ้ยเรายังไม่ดีพอเรายังไม่มีเราไม่สามารถจะควบคุมอะไรได้เลยเพราะว่าเรานิยามจากความคิดหรือว่าสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ ในพระคัมภีร์ตอนนี้ครับพระเยซูบอกกับเราในมัทธิวบทที่ 25 ถึงข้อ 34 เป็น พระคำยอดฮิตหรือว่าติดหูเราว่าอย่ากระวนกระวายใช่ไหมครับ พระเยซูไม่ได้พูดตำหนิ เราแต่พระองค์เพื่อพูดเพื่อจะย้ำเตือนเพื่อให้เราปรับปรุงมุมมองของเราใหม่ไม่ให้ความกังวลนั้นกลืนกินตัวเราต่างหาก หลายคนที่กังวลอยู่พระเจ้าไม่ได้ปรักปรำท่านพระเจ้าไม่ตำหนิว่าเฮ้ยทำไมต้องกังวลด้วยหรือว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นด้วยแต่ว่าพระเจ้ากำลังเตือนให้เราปรับมุมมองของเรา ระวังอย่าให้ความกังวลนั้นน่ะกลืนกินชีวิตจิตวิญญาณของเราไปได้ หลายครั้งที่เรา มีความกังวลเพราะเราคิดว่าเราไม่มีใคร และถ้าเราไม่ทำเราทำอะไรบางอย่างที่มันไม่สำเร็จสักอย่างเลยมันต้องแย่แน่ๆแต่ถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์ในข้อ 25 ดีๆใช่ไหมครับว่า ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารไม่ใช่หรือและร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่หรือ เราต้องจำให้ขึ้นใจนะครับว่าตัวเราเองร่างกายของเราเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยเป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้า และชีวิตของเรานั้นมีค่าและสำคัญเหนือความกังวลใดๆที่เราสร้างขึ้นในหัวของเราเสียอีก พี่น้องถ้าเกิดว่าพระเจ้ารักเราขนาดนี้ให้ทั้งชีวิตของพระองค์ให้กับเรา พระองค์จะไม่คอยดูแลเราชิวหรือ การที่เราใช้เวลาทุกช่วงเวลา ในการคิดวกไปวนมาอยู่กับเรื่องงาน มันก็ไม่สามารถจะทำให้เรามีเวลามากขึ้นใช่ไหมครับ และมันจะช่วยให้เราทำงานสำเร็จได้เร็วขึ้น ลดปริมาณของงานได้หรือเปล่าถ้าเรามัวแต่กังวล คิดอยู่ มันคงช่วยไม่ได้ ถ้าเราพึ่งพาแต่กำลังของเราเอง มันยังก็คงไม่สำเร็จได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าเรารู้ใช่ไหมว่าพระเจ้าเป็นผู้ทำให้การงานสำเร็จและพระองค์ยังคอย ดูแลเราอยู่เสมอ ในสดุดีบทที่127ข้อ1ถึง2บอกว่าถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างบ้านบรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่า ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงเฝ้าอยู่เหนือนครคนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า เป็นการเหนื่อยเปล่าที่ท่านลุกขึ้นแต่เช้ามืดนอนดึก และกระหืดกระหอบกินอาหารเพราะพระองค์ประทานแก่ผู้ที่รักของพระองค์ให้หลับสบาย พี่น้องครับ ความกังวลเกิดขึ้นได้ แต่ว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับเราตลอดเวลา เพราะพระเจ้ามีพระสัญญาพระเยซูมีพระสัญญาว่า แต่ว่าพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ ขอให้เราจำพระคัมภีร์ข้อนี้เอาไว้นะครับว่า แต่ว่าพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ ให้พระคำตอนนี้เป็นยาที่เราต้องกินทุกวันเพื่อเสริมภูมิต้านทานต่อโลกความวิตกกังวลของเรา พระเจ้าทรงรู้ว่าเราต้องการอะไรและอะไรที่จำเป็นสำหรับเรา เราอาจจะมีความ ต้องการจำเป็นนี่1 2 3 4แต่พระเจ้ารู้ว่าอะไรดีที่สุดและอะไรที่จะทำให้ชีวิตของเราไม่หลงจากทางของพระเจ้าและจะทำให้ชีวิตของเราเป็นที่ถวายพระเกียรติแก่พระเจ้า จงละความโกวนกระวายของเราไว้กับพระเจ้านะครับในเช้านี้นี่คือปัญหาที่2ปัญหาที่3ก็คือ ปัญหาการไม่ขอบพระคุณ ปัญหาการไม่ขอบพระคุณ พี่น้องไม่ใช่ว่าเราไม่มีเรื่องให้ขอบพระคุณเลยใช่ไหมครับ แต่มันก็ยากเพราะว่าชีวิตที่ผ่านพ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่อะพระเจ้า แน่นอนว่าในแต่ละวันหรือว่าในเช้านี้เราอาจจะเจอเรื่องแย่ๆสักหน่อยหนึ่ง แต่เหนือสิ่งกว่านั้นล่ะ มีอะไรกันแน่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะขอบพระคุณพระเจ้า บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเรามักมองโลกในแง่ลบมากเกินไป เพราะเราถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กๆว่าเราต้องมองโลกในแง่ร้ายที่สุดก่อน หรือเราอาจจะถูกฝึกว่าต้องพัฒนาชีวิตของเราตลอดเวลาและคิดว่าความสำเร็จเท่านั้นที่เป็นเรื่องที่น่ายินดี เราต้องเรียนดีเราต้องจบด้วยเกียรตินิยม ได้ขึ้นเงินเดือนเลื่อนขั้น ได้เจอคนพิเศษได้แต่งงาน พอเรามีสิ่งเหล่านี้แล้ว เราถึงจะมีชีวิตแห่งการขอบพระคุณพระเจ้า พอเราไม่มีตามนั้นเราก็เลยอดสงสัยไม่ได้ว่าแล้วเราจะขอบคุณพระเจ้าเรื่องอะไร พี่น้องครับในพระธรรมสดุดีเล่มเดียวนะครับพูดถึงการขอบพระคุณเนี่ยถึง20ครั้ง ในพระคัมภีร์เนี่ยมีคำว่าจงขอบพระคุณเนี่ยในเฉพาะในพระธรรมสดุดีเนี่ยมีถึง20ครั้ง ทั้งหมดก็คือการขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความชอบธรรมของพระองค์สำหรับการอัศจรรย์ของพระองค์สำหรับความดีและความรักมั่นคงของพระองค์ พี่น้อง เราอยากจะขอบคุณพระเจ้าเราอยากสรรเสริญพระเจ้า แต่พระเจ้าไม่ได้บ้ายอนะครับ จนเรารู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้าเพื่อบังคับพระองค์ ให้พระองค์เนี่ยมาทำดีกับเรา เพื่อให้พระองค์รู้สึกดีขึ้นสักหน่อยเราก็เลยขอบคุณพระเจ้า แต่ว่าคำสรรเสริญกับการขอบคุณพระคุณพระเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้พระเจ้ายิ่งใหญ่ไปกว่านั้นเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่อยู่แล้ว และเราไม่ได้ทำเพื่อจะแลกให้พระองค์มาฟังเรามากขึ้น พี่น้องครับ พระเจ้าเรียกเราให้เราขอบพระคุณ เพราะพระองค์รู้ว่ามันจะดีต่อจิตวิญญาณของเรา พระองค์รู้ว่าการไม่ขอบพระคุณเนี่ยจะเป็นตัวถ่วงจิตวิญญาณของเราและยากกว่าเดิมที่ทำให้เรามองเห็นความดีความสัตย์ซื่อและความรักของพระองค์ที่มีต่อเรา การขอบพระคุณมีไว้เพื่อนำเราเข้าใกล้พระเจ้าและเพื่อให้เราจดจ่อที่พระองค์ การขอบพระคุณล้วนแต่นำเราเข้าใกล้พระเจ้า ท่ามกลางความยากลำบากท่ามกลางความขัดสนท่ามกลางความเจ็บไข้ได้ป่วยท่ามกลางความไม่พร้อมท่ามกลางปัญหาต่างๆที่เราพบเจอ ให้เราฝึกเรียนรู้ที่จะมองก้าวข้ามสถานการณ์เหล่านั้น เข้าไปใน ความดีของพระเจ้าสิครับ เราจะคิดว่าถ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าได้ก็คงต้องรู้สึกขอบคุณจริงๆก่อนใช่ไหมครับ ต้องมีความรู้สึกข้างในจริงๆก่อนหรือเปล่า ที่เราจะเริ่มต้นในการขอบคุณพระเจ้า แต่ก็มีบางครั้ง ถ้าเรารู้สึกขอบคุณพระเจ้าได้ก็ต้องฝึกที่จะขอบคุณพระเจ้าก่อน ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อน อย่างที่อาจารย์นิดวรพัฒน์เคยหนุนใจพวกเราเสมอว่าตื่นเช้ามาเรายังมีลมหายใจอยู่ยังมีออกซิเจนอยู่ มองไปนอกหน้าต่าง อีกสักแป๊บหนึ่งแสงแดดก็จะออกแล้ว ดอกไม้ต่างๆก็จะผลิบานแล้วเสียงนกก็กำลังมา เรายังมีไฟยังมีพัดลมยังมีแอร์เรายังมีมือถือที่เปิดขึ้นมาแล้วยังไม้ฐานเช้าได้อันนี้เป็นสิ่งที่ขอบคุณพระเจ้าได้แม้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ตามให้เริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ก่อน อย่าให้รู้สึกว่าโอ้พระเจ้าทรงอวยพรเราให้เรามีรถคันใหม่พระเจ้าอวยพรให้เรามีเงินไปค่ายพระเจ้าอวยพรให้เราสุขภาพหายแล้วจากความเจ็บป่วยพระเจ้านำเราให้ลูกของเราเรียนจบเรามีงานทำเรามีความมั่นคงในชีวิตแล้วค่อยมาขอบคุณพระเจ้าค่อยมาบอกผมหรือว่าบอกผู้นำ ในโบสถ์ว่าเอ้ยช่วยถ่ายวิดีโอหน่อยช่วยเป็นคำพยานชีวิตหน่อยอย่าให้ถึงเวลาช่วงนั้นแล้วค่อยมาพูดขอบคุณพระเจ้า แต่ให้เราขอบคุณพระเจ้าให้เป็นวิถีชีวิตของเรา หากเช้านี้ เรารู้สึก มีความลำบากกับ ทั้ง3เรื่อง3หัวข้อ3ปัญหาที่ได้กล่าวมา เช้านี้เป็นโอกาสที่ดีครับพี่น้องที่เราจะถ่อมใจลงและขอให้พระเจ้าช่วย และให้เรารู้ว่าพระเจ้าอยากจะประทานพระคุณของพระองค์ให้กับพี่น้องด้วย พระองค์มองดูพี่น้องด้วยใจที่สุภาพ และพระองค์ทรงเห็นใจเราเสมอในเวลาที่พวกเราลำบาก พระคุณความรักของพระเจ้าไม่มีที่สิ้นสุดเอเมนไหมครับ พระองค์ประสงค์จะอุ้มชูและเสริมกำลังเราเสมอๆพระองค์พร้อมที่จะรักษาพี่น้องและดึงสิ่งที่ดีที่สุดในหัวใจในตัวของพี่น้องออกมาเสมอ ให้เราเข้ามาพึ่งพาและพึงพอใจในสิ่งที่พระเจ้าอวยพรให้เรามีในเช้านี้ ละความกระวนกระวายแล้ววางใจในพระเจ้า และเริ่มต้นที่จะขอบคุณพระเจ้าได้ง่ายๆด้วยกันสิครับเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าในชีวิตของเราที่พระคำของพระเจ้าคอยหนุนใจและย้ำเตือนเราเสมอ ให้เราพึงพอใจสิ่งที่พระเจ้าทรงอวยพรให้เรามี และพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีงามมากกว่านั้นให้กับเราในวันข้างหน้า เรามี ว่าความวางใจในพระเจ้าในสิ่งนี้และขอพระเจ้าทรงช่วยเราที่เราจะละความกระวนกระวายความวิตกกังวลของเราในหัวใจของเราเพราะว่าเราเชื่อและวางใจในพระสัญญาของพระเจ้า มากกว่านั้นขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราที่เราจะเป็นคนที่ขอบพระคุณพระเจ้าได้อย่างง่ายๆในทุกๆสถานการณ์จริงๆอย่าให้เป็นเพียงแค่เรื่องที่มีความยิ่งใหญ่หรือว่าเป็นความสำเร็จที่สำเร็จจริงๆเท่านั้นแต่ให้เราขอบคุณพระเจ้าแม้ได้แม้เป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆหรือว่าขอบคุณพระเจ้าได้แม้เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาก็ตามขอพระเจ้าทรงอวยพรและเสริมกำลังพวกเราทุกคนในเช้านี้ให้เป็นเช้าแห่งความตื่นเต้นเป็นเช้าแห่งความสดใหม่เป็นเช้าแห่งพระคุณและพระพรของพระองค์ขอพระเจ้าทรงเยี่ยมเยียนและอวยพรเรามากกว่านั้นพระเจ้าอวยพรเราในตลอดทั้งวันอวยพรในกลุ่มเซลล์ของเราอวยพรในงานรับใช้ของเราอวยพรในชีวิตส่วนตัวของเราอวยพรในการงานทุกอย่างของเราอวยพรในครอบครัวของเราอวยพรสำหรับสุขภาพของเราที่ทุกอย่างจะมีอย่างเพียบพร้อมและดีงามและเพียงพอในการโปรดรับพระเจ้าและมีชื่อในการถวายพระเกียรติกับพระเจ้าในทุกสถานการณ์ทุกช่วงเวลาจริงๆขอพระเจ้าทรงอวยพรและเจิมพวกเราทุกคนในเช้านี้ด้วยจึงขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ให้เรามอบความวางใจของเราไว้ที่พระเจ้าและก็ละทุกอย่างที่เป็นความวิตกกังวลของเรากับพระเจ้านะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนครับเจ้าอวยพรนะครับ